สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เป็นโอกาสดีที่ทาง ของเรานะครับ จิตอาสา DSI Network นะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยเป็นศูนย์รับข้อมูลนะครับ แล้วก็เผยแพร่ข่าวสารจาก DSI ทางประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
DSI ก็คือเป็น หน่วยงานทางรัฐบาลของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ที่ให้การช่วยเหลือในคดีพิเศษนะครับ ในคดีพิเศษที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยได้ผ่านการอบรมนะครับจาก DSI ซึ่งเป็นความเมตตาของทาง DSI ได้เล็งเห็นถึงผลประโยชน์นะครับ ว่าคนไทยที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยจะสามารถได้รับข้อมูลข่าวสาร และช่องทางการช่วยเหลือได้อย่างไร ถ้าในเมื่อที่เขาเจอเหตุการณ์ที่เรื่องในด้านของอาชญากรรมก็ดีที่เกี่ยวข้องกับคดีพิเศษ ซึ่งกรณีคำว่าคดีพิเศษก็จะมี ความหมายของมันรายละเอียดย่อยลงอีกซึ่งจะเกี่ยวกับอย่างเช่น คดีที่เกี่ยวกับผู้มีอิทธิพล ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับ
หรือว่าการค้ามนุษย์
ซึ่ง ใช่ครับ นะครับ อันนี้ก็คือคุณเปิ้ลนะครับ
ค่ะ
คุณเปิ้ลแล้วก็แนะนำด้วยนะครับ
พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่ง คุณจุ๋มค่ะ
คุณโจมนะครับ ที่เป็นหนึ่งในจิตอาสาที่ผ่านการอบรมมาวันนี้เราก็ได้มาตั้ง โต๊ะนะครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
เรามี Facebook Page นะครับ ชื่ออะไรเอ่ย
เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ DSI
Facebook Page ชื่ออะไรนะคะ
DSI Network The Netherlands ค่ะ
ครับ ซึ่งก็จะเป็นการแชร์ข้อมูลนะครับ ซึ่งต้องบอกให้พวกเราทราบว่าเราเป็นการศูนย์แชร์ข้อมูลข่าวสารให้ความรู้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับที่มีคดีอะไรดังๆบ้างครับตอนนี้
คดีออนไลน์ค่ะ
ครับออนไลน์เรื่องของการดูดเงินก็ดีนะครับ เรื่องของการ
ค่ะ
เงินที่เราหายไปจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะต้องมีวิธีการระวังนะครับ สิ่งแรกคือเราจะต้องมีสติระมัดระวัง ไม่ใช่อะไรขึ้นมาแล้วเรากดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือหน่วยงานราชการไทยจะไม่ติดต่อไปให้ประชาชนเสียเงินเองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังไว้ก่อน คือถ้าเกิดมีโทรศัพท์ติดต่อหรือข้อความอะไรมาเนี่ย 80% ตีไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้เป็นความจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งคือสิ่งพวกนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวของพวกเรามากๆแต่ว่าถ้าพวกเราไม่มีความรู้เราไม่ได้รับว่าเคสต่างๆนี้เกิดขึ้นอย่างไร เราก็จะไม่ทราบเลยและเราอาจจะเป็นหนึ่งในที่ไปหลงเชื่อในอาชญากรรมพวกนี้ได้ เราก็ตกเป็นเหยื่อได้แต่ว่าพวกเราเนี่ยเราไม่ใช่ DSI แต่เราเป็นจิตอาสาที่ได้รับการอบรมมาก็คือประเทศทั้งฮอลแลนด์เนี่ยเรามีกี่คนนะคะคุณบอย
13 คนนะครับ
13 คนค่ะ
ครับ
แล้วก็คือทั้งยุโรปก็คือมีอีกหลายๆประเทศแต่ว่าเราเป็นประเทศแรกที่เราเริ่มตื่นตัวเพราะว่าพวกเรามีหัวหน้าเป็นคุณบอยเนี่ยที่เราต้องการที่จะช่วยเหลือกับ
แล้วจะเป็นไง
คนไทยจริงๆที่อยู่ที่นี่ค่ะก็คือเราจะให้ความรู้และก็เผยแพร่ให้ทุกคนได้ความรู้ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ว่ามีกลุ่มพวกเราอยู่
และรวมทั้งวิธีแก้ปัญหานั้นๆ
ก็คือถ้าเกิดว่าเราได้รับเคสมาใช่ไหมคะเราจะเข้าประชุมกันว่าเคสนี้เข้าอยู่ในข่ายของ local หรือ เป็นเคสพิเศษที่จะเข้าในส่วนของ DSI และเราก็สามารถถ้าเกิดว่าเราคิดว่าอันนี้เป็น ของ DSI ได้เป็นเคสคดีพิเศษได้เราก็จะส่งเรื่องกลับไป ให้ทาง DSI ในเมืองไทยช่วยกันวิเคราะห์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีพวกเราแล้วไม่รู้ลู่ทางตรงไหนเลยอันนี้ก็คือเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรว่า เราเกิดปัญหาแล้วเราจะไปทางไหนดีคนไทยเราจะไปทางไหนดีอย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะต้องไปเสียเงินมากมายในการที่จะจ้างคนที่มาช่วยเหลือ พวกเรามาอบรมมาเพื่อช่วยเหลือคนไทยในเนเธอร์แลนด์โดยเฉพาะค่ะ
ครับ
ความจริงแล้วสรุปเลยโดยทั่วๆไปเนี่ยเราช่วยแก้ปัญหา รับฟังปัญหาแล้วก็ให้ข้อมูลทั้ง ปัญหาที่เกี่ยวในครอบครัวและก็สังคมทั่วๆไปด้วย
ก็ค่ะ ทั่วๆไปด้วยค่ะค่ะ
ครับ
โอเคค่ะดีมากเลยและจัดตั้งมานานแล้วเท่าไหร่คะ
ครับ
ก็คือเพิ่งไม่นานค่ะเราอบรมมาไม่นานประมาณปีนึงแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งเริ่มวันนี้เป็นสถานที่แรกที่เราออก
ค่ะ
มาออกบูธกัน
ไม่ดีมากเลยค่ะที่ภูมิใจนะในเนเธอร์แลนด์เราอยู่แล้วก็มีที่แบบหน่วยงาน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
องค์กรหรือว่ากิจกรรมอะไรหลากหลายมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วเราก็ได้
เลยเนาะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
การสนับสนุนจากสถานทูตนะครับ
เราทำงานด้วยกันกับสถานทูตแล้วก็เรามีที่ปรึกษาคุณวิทย์ตำแหน่งอะไรนะคะ
ครับ ครับเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ทำมา support ในส่วนของสถานทูตอยู่ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่ บางคนอาจจะกลัวที่จะต้องไปแจ้งสถานทูตอะไรเงี้ยก็เข้ามาหาเราได้นะครับเรามาคุยกันในแบบพี่น้องแล้วเราจะดูว่าวิธีไหนที่เราจะสามารถช่วยกัน
ก็คือความรู้สึกของคนเราถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในอยู่เมืองไทยเนี่ยสถานีตำรวจ
ได้นะครับ
หรือว่าสถานทูตเราจะไม่ค่อยอยากเข้า เพราะฉะนั้นเลยต้องมีจิตอาสาอย่างพวกเราเป็นตัวกลาง ที่ว่าเราคุยกันง่ายเพราะว่าสถานทูตก็กลัวว่าเดี๋ยวจะส่งตัวฉันกลับประเทศ
<laughs>
ก็คนก็เลยจะไม่กล้าเข้าไปแล้วเราก็ลดงานด้วยตรงนั้นค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ปริยาด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ